สวัสดีครับ ผมช่างเบนจากบริษัท idra อิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ผมจะสอนเซตตั้งค่าเวลาปัจจุบันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้กดปุ่มโอเคนะครับ ถ้ากรณีเครื่องล็อกนะครับ ให้ถอดปลั๊กเสียบใหม่นะครับ ถอดสาย ถอดปลั๊กออกนะครับ และเสียบใหม่ ให้เครื่องทำงานใหม่นะครับ ต่อไปนะครับก็ กดปุ่มโอเคนะครับ ไปที่เมนู ไปที่หัวข้อที่ 4 นะครับ กดลูกศรลง หัวข้อที่ 4 หัวข้อ time นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคอีกครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นวันที่นะครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ อันนี้จะเป็นเดือนนะครับ เดือนให้กดปุ่มโอเคนะครับ และให้กดตั้งค่าเดือนได้ปกตินะครับ ก็อันนี้เดือน 9 ก็กดปุ่มโอเคนะครับ อันนี้เป็นปีคริสต์ศักราชนะครับ ปีนี้เป็นปี 2020 ก็จะเป็น 20 นะครับคำย่อ 20 ก็กดปุ่มโอเคนะครับ อันนี้เป็นวันนะครับ เป็นวันจันทร์อังคารพุธอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นคำย่อจากภาษาอังกฤษนะครับ ก็ อันนี้เป็นวัน อังคารนะครับ ก็ TU นะครับ กดปุ่มโอเค อันนี้จะเป็น HH นี่ตรงนี้จะเป็นช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ เป็นช่วงชั่วโมง สมมุติตอนนี้ก็ณตอนนี้ก็ 17 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ NN ก็คือช่วงนาทีนะครับ 17 นาฬิกา20 นาที ตอนนี้เป็นวินาทีนะครับ ถ้ามีวินาที ถ้าไม่ทราบวินาทีจริงๆ ให้ปรับเป็น 30 นะครับ เป็นครึ่งหนึ่งก่อน แต่อันนี้ผมรู้ก็ปรับไปปกติ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ แค่นี้ก็จะได้เวลาปัจจุบันแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ